มาโอเคตามนี้ จะให้ทุกคน
อ่ะ ตาม
ช่วยตัดสินใจ ว่าจะเอายังไงให้เซิร์กพูดก่อนเอามุมมองเซิร์กก่อนเซิร์กพูดมาตรงๆอย่างที่มึงพูดกับกู ฟังเซิร์กนะ
อันนี้ความคิดเห็นผมนะ อันนี้ผมขอลงความคิดเห็นไปเลยนะ ส่วนตัวแล้ว การที่ผมจะไปแข่งอีสปอร์ตอะแล้วแบบเสียน้องไป3 คนอะผมมองว่า ผมรับไหว เพราะว่าสาเหตุของผมคือ ต้องเข้าใจด้วยว่าตอนที่เราซ้อมกันแล้วเราแข่งกันเนี่ย มันยังมีเพื่อนๆของเราอะที่ยืนอยู่ข้างสนามเว้ย แล้วก็ใช่ว่าเขาเจ้าพวกนั้นอะจะอ่อนเลยเว้ย อย่างเช่นไอ้หย่อยอย่างเงี้ย เก่ง ไอ้ไทยเงี้ยเก่ง มาดีเงี้ยเก่ง จุกจิกเงี้ยเก่ง แต่ เขาต้องแบบมายืนอดหลับอดนอนอ่ะ เพื่อมารอสับตัวเข้าใจปะ แล้วคิดว่าเนี่ยเซิร์กอะเพิ่งกลับมาอยู่ใน JK ได้ไม่กี่เดือนเว้ยอ่ะ7 เดือน แต่จุกจิกอ่ะยกกรณีตัวจุกจิกเนี่ยคืออยู่มาตั้งแต่แรก แล้วผมเชื่อว่าถ้ามันมีโอกาสที่จะทำให้ JK อ่ะ ผมเชื่อว่ามันเป็นคนแรกๆเลยเว้ยที่อยากจะ ทำเพื่อ JK เว้ยเข้าใจปะ เข้าใจ feel ว่าทุกคน
ไม่ทุกคนมันก็อยากทำเพื่อ JK กันทั้งนั้นแหละ
ใช่ก็ใช่ไง ผมถึงได้บอกว่า
มันอยู่ที่โอกาสไง
ถ้า น้อง ไม่อยู่ ผมว่าผมจ่ายไหว แล้วผมก็คิดว่า เอาสล็อต3 คนอะ ให้เพื่อนแทน ไม่เก่งฝึกกันได้เว้ยอย่าไปซีเรียส
แล้วก็เดี๋ยวกูพูดประเด็นของไอ้แจ็ค
ที่ส่วนตัว
ไอ้แจ็ค อยู่ปะ
อยู่ครับ
เรื่องที่มึงพูดตะกี้เนี่ยว่าให้พวกกูไปลงแทนหรือว่าให้เต๋ไปลงแทนอ่ะมึงไม่ต้องกลัวเว้ย มึงไม่ได้สู้เพียงลำพังไอ้เหี้ยเวลากูไม่ได้ลงก็แล้วแต่กูก็ไปยืนอยู่ข้างสนามกับมึงอยู่แล้วมึงไม่ต้องกลัวเรื่องพวกนี้ว่ามึงจะต้องแบกรับเหี้ยอะไรคนเดียวเว้ย มึงไม่ต้องกลัวกูไอ้ตีอ่ะต่อให้กูไม่ได้ลงอ่ะกูก็ไปยืนข้างๆอยู่แล้วเว้ย กูไม่ได้ปล่อยให้มึงแบกรับเหี้ยอะไรคนเดียวหรอก เข้าใจ feel ปะ feel มาอีกแล้วไอสัตว์มาทุกรอบเป็นคำติดปากกูไปแล้ว มีใครจะพูดอะไรไหม
อืม เซิร์ฟพูดมันก็ครอบคลุมหมดเลยนะ
ยังไงมันก็ต้องเลือกอ่ะพี่ ถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็จะอึดอัดอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะ
ใช่มาจืดอ่ะ
สุดท้ายแล้วมันคือคนเราอ่ะ มันต้องเลือกเว้ย มันไม่มีทางหรอกที่มันจะอยู่ตรงกลางอ่ะพอมาถึงจุดสุดท้ายแล้วอ่ะ มันไม่มีแค่ว่าจะอยู่หรือจะไม่อยู่อะไรเงี้ย
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้ต่อให้เลือกต่อให้น้องอ่ะ มันเลือกจันทร์อังคารกูก็ต้องหนักใจอีกเหมือนเดิมกูก็ต้องไปคุยกับทางนั้นน่าจะหนักกว่าทางนี้ด้วยซ้ำ เลือกทางไหนแม่งก็เจ็บเหมือนกันเว้ย
ลองคิดกลับกันนะถ้าเขามาดึงลุงแม็กไปมั่งนะ ถูกไหม
อืม
แล้วก็
อ่ะดึงอาตี๋ไปเงี้ยดึงสมชายไปเงี้ยสามคนน่ะฝั่งเรารู้สึกไง มันก็ต้องใจเขาใจเราอ่ะ
อ่ะแจ็คขอความเห็นมึงหน่อยเอาตรงๆเลย เราพูดกันเปิดอกเว้ย อย่างเงียบ
เรื่องอะไรครับ
เนี่ยมึงจะคัดค้านความเห็นของไอ้เซิร์กไหม หรือว่ามีความเห็นที่มันแตกต่างกว่านี้รับฟังหมด อันนี้เราคุยเรื่องลงแข่ง
แล้วผมเรื่องผมขอเสริม นิดนึงลุงผมมองว่าไอเรื่องน้องเนี่ยไอเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามี
อืม
story ในวันภาคหน้าน้องมันก็ยังเล่นได้นะในความคิดผมอ่ะก็คือมันก็ยังแบบ เข้าใจปะอารมณ์แบบ
ใช่
เล่นด้วยกันได้อ่ะ
ใช่เราไม่ได้ตัดแบบว่าตัดแบบตัดเลยอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย
ก็ไม่ได้แบบคนอื่นคนไกลเลยนะผม
เหมือนเดิม
ที่ผมอยากจะสื่อก็คือเหมือนเดิมเลยก็คือไปขับรถไล่อุ้มเขาอะไรก็ยังเหมือนเดิม feel ก็คือเหมือนเดิมเลย ถ้าน้องก็อยากจะเล่นอ่ะ นั่นแหละเท่าที่ผมออกความคิดเห็นของตัวส่วนตัวนะ สำหรับวันนี้
แค่น้องไม่ได้ลงแข่งรายการนี้แค่นั้นเอง
ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องมันจะลงหรือไม่ได้ลงครับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นเลยครับไม่ได้มีความคิดเลย
อืม แล้วมึงซีเรียสอะไรตอนเนี้ย
ไม่มีอะไรหรอกครับ
ตีว่าไงเต๋ พี่ใหญ่พูดสิ
No comment.
อ่ะเดี๋ยวนี้มึง no comment แล้วเหรอ
ไม่มีเนี่ยครับ
ใช่
ยังไงนะ
พี่ตีก็มาลงกับผม
ครับผม มีทุกอย่างครับที่น้องต้องการ
มีอะไรจะพูดอะไรไหมไอ้สม มึงอ่ะ
ครับพี่
มีอะไรพูดปะ
อืม อันนี้คือเรื่องอะไรครับพี่เรื่องแล้วเลือกระหว่างคนของ ตรงนี้สามคนกับน้องๆเหรอครับ
แข่งอีสปอร์ตใช่
ถ้าในมุมมองผมก็คง
อ๋อ
อ่างไม่ได้พูดพี่
พูดยากจัง
โอเคโอเค
แต่ผมก็คงเหมือนเซิร์ฟแหละพี่ผมก็คงคิดว่าน่าจะต้อง ให้
อืม
คนของเราก่อน บางครั้งเราคิดว่าตรงนั้นเก่งแต่เรายังไม่ได้ให้โอกาสคนของเราลองเลย
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไม่ให้โอกาสนะมันก็ได้ลองนะโอ้ก็นั่งดูฟอร์มของพวกไอ้หยอยไอ้ไทยนะ ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสขนาดนั้น
แล้วเป็นไง เอาเรื่องไหมพี่
No comment
โนอีกแล้ว
แล้วพี่จะพูดมาเพื่ออะไรวะ
ไม่แล้วถึงจุดนั้นเนี่ยเราก็ต้องลองซ้อมลองคุยลองไอ้เนี่ยลองไอ้นี่เข้าหากันอ่ะมันปรับมันซ้อมมันได้เรื่องพวกนี้มันเรายังมีเวลาอยู่อ่ะมันไม่ได้ว่าแข่งมันพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ย
ใช่แล้วก็เรื่องบ้านทำไมกูถึงต้องเอาแหวนออก มันเป็นมาต้องแบบนี้ตั้งแต่นานแล้วเว้ย อยากให้มันชัดเจนที่สุด
คืออะไรอ่ะแหวนออกนี่คืออะไร
เอาแหวนสามคนนั้นออกไง
อ๋อ
แหวนแก๊ง
ผมไม่รู้
เพราะว่าตอนนี้น้องมันถือแหวนเราอยู่แหวนแก๊งอยู่ แล้วก็เดี๋ยวไอ้สวมมึงไปหาบ้าน ให้น้อง ตอนนี้เลยหาไม่ได้ก็งัดมันงัดแม่งให้หมดไอ้สัตว์ ซื้อมาในราคาที่สูงกว่าประมูลรถครั้งนี้เราไม่เอา ไปหาซื้อมา
ไม่เป็นไรครับลุงน้องน้องผมอะ เดือดร้อนแก๊งเลยครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวเดือดร้อนแก๊งเปล่าๆครับ
ยังไง
ผมพาน้องมาเอง
อ่ะก็ช่วยนี่ไง คือยังไง
ไม่อยากให้มันเดือดร้อนแก๊งครับ
ไม่อยากมันเดือดร้อนแก๊ง
ใช่ครับ คือลุงเอาเก็บอันนี้ไปประมูลก็ได้เดี๋ยวผมลองหาเงินเองก็ได้ คือผมไม่อยากให้คนมาพูดที่หลังครับ ผมไม่ชอบคำคนพูดแบบพูดติดท้ายอะไรเงี้ย
ว่า ว่า
มึงพามามึงก็พาเดือดร้อนคนในแก๊งอีกอะไรเงี้ยผมโคตรไม่ชอบคำพูดแบบนี้เลย
แล้วมันเดือดร้อนกูป่ะกูพูดป่ะ กูพูดให้มึงได้ยินไหมอ่ะ
ผมไม่อยากให้ใครมาว่าได้ครับ
ใครว่ามึงอ่ะ
ประมาณนั้นมากกว่า
ใครว่ามึงอ่ะ
จ้างมันเถอะครับลุง
คือเอาง่ายๆว่ามันมีปัญหาตรงนี้ ถูกต้องไหมที่กูพูดมีปัญหาตรงนี้เลยที่ไม่พอใจที่กูจะเอาออก จากแหวนจันทร์อังคาร
ไม่ได้ติดเรื่องเอาออกหรือว่าอะไรเลยครับไม่ได้ติดเรื่องว่าลุงจะเอาออกหรือว่าอะไรผมบอก
ไม่ คำพูดมึงมันมาทางนี้อยู่แล้วเว้ย
ก็คือผมไม่อยากให้มันพูดติดท้ายกันไงครับคือแบบถ้าผม
ใครติดท้ายกับมึงอะ
สมมุติถ้าแบบ ลุงเอาเงินให้พี่สมชายเงินแก๊งมาใช้มาใช้แบบซื้อห้องให้น้องมันอะไรเงี้ย ผมอยากให้คนมองเข้ามาแล้วไม่แบบเราไป support มันเรา support มันอะไรก็ได้
แล้วน้องช่วยแก๊งไหมกูถามหน่อย
แต่ถ้าถามส่วนตัวพี่พี่ไม่มีปัญหา
แล้วน้องช่วยแก๊งไหม
พวกเราไม่ได้อะไรหรอกครับก็คือหมายถึงคนอื่นนะครับ
ไม่แล้วน้องช่วยแก๊งไหม กูถามช่วยได้ตั๋วมาไหม เอากูถามมึงน้องได้ช่วยเราไหม
ใครพูดก็ย่ำหน้าแม่งไม่ยากเลย
คือคนที่ช่วยเราคือเราจะ ไม่สนว่างั้น ตัดเลยเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะก็คือเดี๋ยวผมจัดการเองก็ได้ครับพวกเรื่องห้องอะไรเงี้ย
แล้วทำไมพวกกูจัดการไม่ได้อ่ะ คือน้องมึงคนเดียวไม่เกี่ยวอะไรกับพวกกูแล้วต่อไปนี้ถูกต้องใช่ปะ
ใช่ครับก็คือผมไม่อยากรบกวนนะครับ
โอเคตามที่มึงบอกคือไม่ใช่น้องพวกกูแล้ว นั้นพวกกูก็ตัด ใช่ไหม
ก็นั่นแหละไม่ต้องอะไรกันเยอะ จะช่วยกันหาห้องให้น้องแค่นั้นเองไม่ยากจบ
ไปไอ้นี่ไอ้ก๊อต สระน้ำอ่ะ ไอเวสน่าจะชอบ สระน้ำอ่ะ ไม่พูดปกติ ทิปไหมอ่ะ
สระน้ำเหี้ยอะไรวะ
สระน้ำไงริมสระไง ไอ้โชคไอ้โชคไปด้วย พันเมนพันเมน
อ่ะมึงบอกว่า ไม่ต้องใช้เงินแก๊งใช่ไหมแจ็ค ไม่อยากเอาเงินแก๊งมาใช้งั้นเงินกูได้ปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กูมีเงินอยู่อ่ะ
ก็ได้อยู่ครับ
อ่ะ
อืม
งั้นก็มีปัญหา
พี่ก็มีนะ
กูก็มีเงินของกูไงกูไม่ได้ใช้เงินแก๊ง ถูกต้องปะล่ะ
ก็จริงครับ
นายส่งไปหาห้องให้มันเด้
เฮ้ยแต่อาเพนปาร์ทานเป็นข้าวหมกก็น่าสนใจเลยเว้ยที่มันมีสระน้ำอ่ะใช่ปะ
ฮะ
วัด ไอตรงปั๊มบนอ่ะนะ
ใช่
เออไอเวทอาจจะชอบ
มีเป็ดด้วย
เอ๊ะ
ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเว้ยแจ็คไอ้เหี้ยเพราะว่าสิ่งที่เราทำเราทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนอะ ถ้าวันไหนน้องอยากอยู่ที่นี่ ใน กรณีที่ว่าออกมาแล้วและน้องไม่มีที่ไปเราก็ยินดีต้อนรับเหมือนเดิมเว้ย แต่แค่เราทำให้มันชัดเจนมากขึ้น
ใช่ครับผมไม่ได้ติดอะไรเรื่องที่ลุงจะออกเลยครับแค่ไม่ได้ติดใจอะไรทั้งนั้นนะผม
อืม แม่ก็อยากให้มึงฟังตรงนี้ไงในวันไหนน้องที่อยากกลับมาอยู่กับพวกเราก็มีปัญหายินดีต้อนรับเสมอ
ครับ
แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่
ครับผม
ไปหาบ้านแพงที่สุดเลยสมกูมีงบเยอะ แพงที่สุดในประเทศอ่ะเอาบ้านแก๊กเลยปะ
เจ็ด
ให้มันอยู่กัน3 คนอ่ะ
เจ็ด
มึงจะยกมือทำเหี้ยอะไรกูให้ไปหาบ้านไอ้ควายไป มึงไปหาบ้านมา ให้เวลา5 นาทีถ้าหาไม่ได้เดี๋ยวมึงเจอกู
ควบสเปนเกิดแล้วที
ใครจะขายว่าอยากรู้จัง
พี่มีตังค์ใช่ไหมครับ
เออยะ
กูมี ไม่อั้น
ยะ
โอเคฮะ
มึงจะยะอะไรเลย
ขวบม้าสัตว์ตอนนี้กูเลี้ยงม้าสเปนอยู่มึงแม่ง
ไปแยกย้ายไปหาบ้าน